หลายคนอาจจะเคยเจอกับปัญหานี้นะคะ เมื่อเวลาต้องใช้ตะเกียบค่อนข้างที่จะใช้ยากเลยนะคะ แต่ไม่ใช่ปัญหาเลยนะคะ วันนี้พี่อ้อมมีวิธีแก้ปัญหาแบบง่ายๆ โดยใช้สิ่งนี้นะคะ มาดูกันเลยค่ะว่าจะทำอย่างไรนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ซึ่งวิธีการก็ง่ายมากเลยนะคะ เราจะใช้ฝาขวดนะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้วเราก็จะทำการติ๊กจุดที่เราจะเจาะนะคะ นี่ค่ะ เราจะติ๊กบริเวณนี้นะคะ ซึ่งจะห่างกันประมาณหนึ่งเซนติเมตรค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะติ๊กฝั่งที่อยู่ตรงข้ามนะคะ ส่วนฝั่งตรงข้ามเราจะขีดเป็นเส้นตรงยาวๆมาประมาณหนึ่งเซนติเมตรแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการเจาะรูตามเส้นที่เราขีดไว้เลย และข้อสำคัญเลยนะคะ สองจุดนี้จะต้องมีขนาดเท่ากัน แล้วก็อยู่ตรงกันด้วยนะคะ นี่ค่ะ เราก็ทำการเจาะได้เลย โดยขนาดความกว้างของรูนะคะ เราจะเจาะให้มีขนาดเท่ากับตะเกียบนะคะ นี่ค่ะ ซึ่งเราสามารถวัดก่อนก็ได้นะคะ ซึ่งเราจะเอาส่วนที่เป็นด้ามนะคะ ใส่เข้าไปค่ะ ถ้ารูยังเล็กอยู่นะคะ เราก็เจาะเพื่อขยายขนาดของรูนะคะ นี่ค่ะ เราก็ได้รูที่มีขนาดเท่ากับตะเกียบเสร็จแล้วนะคะ ด้านนี้นะคะ เราก็ทำการเจาะเลยนะคะ เจาะให้เป็นเส้นตรงยาวๆเลย นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นช่องกว้างๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะนำตะเกียบนะคะ ใส่เข้าไป โดยเราจะใส่ฝั่งที่เป็นด้ามนะคะ ด้ามของตะเกียบค่ะ ใส่เข้ามาเลย ดันเข้ามาให้ทะลุฝั่งนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จัดให้เท่ากันนะคะ ส่วนปลายให้มีขนาดเท่ากันแบบนี้นะคะ ส่วนวิธีการใช้งานนะคะ เราก็จะหนีบมาแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่อ้อมจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มอร่อยกับขนมของเรากันได้เลยนะคะ นี่ค่ะ การใช้ตะเกียบของเราก็จะเป็นเรื่องง่ายเลยนะคะ นี่ค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ การใช้ตะเกียบของเราก็จะเป็นเรื่องง่ายไปเลยนะคะ แถมฝานี้นะคะ เราก็สามารถพกพาไปได้ตลอดได้เลยค่ะ และถ้าคุณผู้ชมมีไอเดียอะไรที่ต้องการให้พี่อ้อมนำเสนออีกนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีนะคะ